อ่ะพูดตรงกลาง Hello 2 1 2 โอเค โอเค มาด้านหน้าก่อนนะแก้วมายืนขอบเวทีด้านหน้ามาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าครับ ข้างหน้าครับ
คนเกิดเดือนตุลาจะเยอะนะฮะเพราะว่าช่วงเวลาการผลิตในมันคือช่วงกุมภาพันธ์นะเดือนแห่งความรักมันก็เลยคนเกิดช่วงนี้กันเยอะนะฮะ
อ่ะ ที่เรียกขึ้นมารู้เปล่าเรียกมาทำอะไร
ครับ
ที่เรียกขึ้นมาคือ เป่าพร้อมกันเป่าพร้อมกันสี่คนนะถ่ายรูปไปฉันมาถ่ายรูปใกล้ๆเลย หาไม่เจอ Happy birthday to you Happy birthday ครับ
มีความสุขมากครับ ถ่ายรูปกันทุกคนเลยถ่ายรูป
มาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้า
มาพี่ๆมาด้วยกันเลยครับมา ก็จะเล่นที่นี่เป็นที่แรกแล้วผมก็คิดว่า
ขอเรียกปรบมือให้หน่อยครับ อันนี้ต้องถ่ายไว้เลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับไม่เคย ยังไม่ใช่นี้
ผมว่าจะตั้งชื่อเพลงว่าเพลงฝุ่นนะฮะ
เฮ้ยอันนี้คือตั้งชื่อเพลงก็หรอตั้งชื่อเพลงก็หรอ
คิดว่าจะชื่อเพลงฝุ่นว่าจะร้องคำแรกว่าแบบ
คำว่าอะไร
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วอะไร
โอ้โห คิดได้ยังไงอ่ะ โอ้โห
ดังแน่
เอาแล้วท่อนต่อไปร้องไงต่อร้องยังไงต่อดี มันต้องเกี่ยวกับความหวังด้วยป่ะ เกี่ยวกับความหวังไหม
คิดถึงเธอเหลือเกินอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ในคืนนี้
ขอเสียงปรบมือให้เพลงใหม่นะครับอย่าไปบอกใครนะอันนี้ความลับนะครับชื่อเพลงอะไรนะตุ่น
ฝุ่น
ฝุ่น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 
ความจำไว้ในความทรงจำ ก็ตัวเรา
ยืนไม่ยา
ไอ้น้องใจเย็น
พวกเรารู้ ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอ่ะมันยากเย็นเสมอพี่
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
แต่การเปลี่ยนแปลงของพวกพี่ในครั้งนี้ มันประสบผลสำเร็จเนาะ และพวกการเดินทางที่ผ่านมามันอาจจะแบบ ท้อลำบากหรือแบบมีความแบบ อุปสรรคต่างๆอะไรอย่างนี้นะพี่เนาะ แต่ว่า นี่ก็ผ่านกันมาได้ และอีกสิ่งหนึ่งพวกเราทุกคนอยากขอบคุณก้าวนะคะ ที่เข้ามาเติมเต็ม กับวง Retrospect ในครั้งนี้ พวกเราทุกคนในที่นี้ขอต้อนรับก้าวอย่างเป็นทางการมากๆเลยนะคะ และมีคำถามหนึ่งค่ะพี่พวกเราทุกคนมักจะเคยได้ยินคำถามนี้ว่า พวกมึงอ่ะชอบใครในวง Retrospect วะ ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ตอบยากมากพี่ ในที่นี้ไม่สามารถตอบได้เลย จนวันหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาค่ะพี่ ทุกคนในที่นี้ถึงได้รู้ว่า พวกเราอ่ะรัก Retrospect พวกเรา respect ใน Retrospect กันทุกคนนะพี่ และหากวันใดวันหนึ่งที่พี่ท้อแท้ ที่พี่เหนื่อยที่หาทางออกไม่เจอ อยากให้พี่หันหลังกลับมาค่ะ พี่กลับมาแล้วพี่จะเจอแสงสว่างที่เป็นหัวใจของพวกพี่อยู่ตรงนี้เสมอ ตรงนี้แหละค่ะพี่คือแสงสว่างของพี่คือหัวใจดวงน้อยๆของพี่ที่จะ support พี่เสมอ ตลอดมาและตลอดไป พวกเรารักพี่ๆนะคะ ให้เวลาเป็นผู้
ต่อให้เราไม่พบไม่เจอกันดี แต่เพลงนี้ยังคง ในใจ
รักนะ รักนะ พี่มีอะไรอยากจะบอกอยากคุยกันไหมคะ
เราคิดว่ามันจบไปแล้ว เว้ย เราคิดว่า มันหมดแล้ว ช่วงเวลา 2-3 ปีนั้น เรามีหลายวันมากที่เรา เขียนลงไปในบันทึกของเรา ว่า อยากขอสักครั้ง ที่ได้เล่นดนตรีต่อหน้าทุกๆคน ที่รักและ support เราอยากขอโอกาสอีกสักครั้ง เราได้มากกว่าสิ่งนั้นเยอะมากเลยเรารู้สึกโชคดีที่สุดและความโชคดีนั้น ไม่ใช่จากเก้าเท่านั้นไม่ใช่จากการที่เรามีเก้าเท่านั้นแต่ว่าเป็นการที่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ยัง ส่งกำลังใจมาจนถึงวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณจากใจ
ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังคอยสนับสนุนพวกเราแล้วก็ยังรักพวกเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขอบคุณจริงๆครับ รักทุกคนครับผม
ขอบคุณทุกๆความรักและปรารถนาดี ที่ทุกคนมีให้เราเสมอ
เก้าครับเก้าเก้าพูดอะไรหน่อย
ปกติผมไม่ค่อยแบบ ผมไม่ค่อยชอบอารมณ์นี้ของผมเท่าไหร่ <laughs> ผมแม่งไอ้เหี้ยแบบ ผมทำงานในวงการการแสดงมาตั้งแต่เด็กอะฮะ ผมก็รู้สึกว่า ผมถูกบังคับให้ร้องไห้มาเยอะแล้ว <laughs> แล้วแม่งแบบว่า ผมจะไม่ค่อยอยากร้องไห้ในชีวิตจริงเท่าไหร่ฮะ หรือเอาง่ายๆก็คือถ้าไม่มีคนจ้างผมก็ไม่อยากน้ำตาไหลอะนะฮะ แบตหมดแบตหมด แต่ว่าก็ ผมว่าอยู่กับ พี่ๆมา2 ปี เกือบ2 ปีแล้วนะเต็มๆนะฮะก็ ผมก็ เหมือน ผ่านอะไรมา เยอะกว่าที่คิดว่าจะได้เจอในตอนแรกมากๆเลยครับไม่ว่า มันจะเป็นการเล่นดนตรีทำเพลงการที่ได้เจอทุกคนทุกครั้งผมอยากบอกว่ามันแบบ เวลาเราไปเล่นอ่ะแล้วก็เจอคนที่เราคุ้นเคยอ่ะ แม่งมีความหมายมากๆจริงๆไว้พี่คือ พอเราเล่นดนตรีไปสักพักเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ทุกโชว์ที่มันจะง่าย ที่มันจะไหลไปโดยที่แบบ perfect อ่ะ มัน นานๆจะเกิดขึ้นทีก็ได้คำว่า perfect แม่งแทบจะไม่มีจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า บางครั้งแม่งก็ยากมากเลยอ่ะโดยที่แบบ มันทุกคนมันมีปัญหาที่ทุกคนต้องเจอทั้งเรื่องแบบอาจจะสุขภาพ เรื่องของทางเทคนิคต่างๆซึ่งเราทำงานด้วยจิตใจด้วยหัวใจมันแน่นอนว่ามันจะมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างมันเรื่องกังวลใจเรื่องที่มันกวนใจแต่ว่า เวลาที่ผมแบบไปเล่นกันผมว่าพี่ๆก็รู้สึกเหมือนกันก็คือ ถ้ามันมีสักโต๊ะหนึ่งที่แบบ หรือสัก คนหน้าที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยผมจะเห็นแล้วแบบ ผมรู้สึกดีมากเลยผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเลย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว น้องๆทุกคนก็มีอะไรอยากจะบอกให้พี่เหมือนกันเดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกคนนั่งเลยค่ะ
ใจไม่เคย
<laughs>
หยุด เอาเป็นตัวเก้าเองเอาเป็นตัวเก้าเองก่อน เราจะเริ่มต้นอย่างปกติก่อนนะฮะ
เป็นแค่หนึ่งคน
ขอเสียงให้ก้าวจิรายุก้าวเพชรโปรเจกต์หน่อยครับ
รู้ดี หนทางของใจ
พอไม่จบแค่นั้นพี่เอ๋มาแล้วพี่เอ๋
เป็นแค่หนึ่งคน ที่รู้ดี ว่าไม่ได้เหมือนใคร
เอาพี่น้อยครูก็มาพี่น้อยครู
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ อ๋อยัง
อยากฟังใครต่อ
ไกล
ต่อไปพี่เอต่อพี่เอ
เธอก็อยู่ตรงนี้
อันนี้ยังเป็นพี่เออยู่นะฮะ
แต่ว่าเราจะเหมือนไกลแสนไกล
ขอพี่เต๋าซุยบุเลตมาเร็ว พี่แบงค์วงคลักมาแล้ว โอเคขอเสียงปรบมือให้ก้าวหน่อยครับ
แล้วตา เขา
อันนี้ใคร
จ้า
ปรบมือให้น้าอาร์ตหน่อยครับ
พี่น้องอ่ะ
และต่อไปขอเชิญพบกับโอมค็อกเทล
ฉันคงรักเธอมาตลอดแล้ว และก็รักเธอมาตลอดใจ เธอมาฉันทำให้เธอไม่คิดไปไกล ไอ้
โอเค
พี่น็อต
ขอเสียงปรบมือให้ก้าวและโปรเจกต์ครับผม
อันนี้โดนเส้นพี่น็อตว่ะ
ในตอนนี้เอาทุกคนไป ว่ายังไง
พี่ปูแบ็คเฮดมาแล้วครับ
ที่ฉันเจอหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไป ทำอย่างไร เมื่อ เธออย่างนี้ เมื่อเธอ จากฉันไป
พอเล่นแล้วมันติดลมอยู่ๆมันก็ขึ้นของมันเองเว้ย
อืมดาวมาดอนนี่ดาว เอาอีก หากว่าเธอกำลังมองฉันอยู่
แน่ใจ สิ่งที่เธอได้ยินแต่ทำให้เธอไม่มั่นใจ
เดี๋ยวพี่ฟอร์ดมาไงวะ One, two.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ meeting ครั้งแรก จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
กูไม่เล่นฉาบมึงเล่นๆ ตอนนี้กูเซ็ตเสร็จแล้ว กูเอา snare เปลี่ยนนี่เลยนี่พี่เบิร์ดขึ้นไปตีเดี๋ยวเขาจะได้ตีหัวมึงด้วยนี่ โอเคครับ ก็15 คนเดี๋ยวเราจะคละกันก็คือหัวหน้าทีมจะมีพี่น็อต พี่บอมพี่เบิร์ดไม่เล่นมีผมนะครับ ก็คือจะมี3ทีม 3 ทีมเนี้ยเราจะพบกันหมด พบกันหมด เจอกันหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันชนะกันแบบงูกินหาง ชนะ1แพ้1กันหมดเนี่ย เราจะนับ ทีมที่ชนะโดยการที่ ว่าสกอร์ที่ kill เนี่ย ใครสกอร์ดีสุดทีมไหนสกอร์ดีสุด ใช่ใช่ใช่ นี่ไงใช่ไหมพี่เล่นด้วยก็ครบพอดีนะครับ นับสกอร์เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าชนะอย่างเดียวอาจจะไม่พอ คุณต้อง kill ให้ได้เยอะๆด้วย โอเคนะครับ
เดี๋ยว มารวมกันใกล้ๆหน่อยข้างหน้าเอาวีพี่ทักเข้ามาพี่ทักเข้ามาพี่ทักมาเลยพี่ทักมา โอเคครับเดี๋ยวเราจะ รางวัลนะครับทีมที่ชนะRetrospect ขอมอบเป็น เบียร์หนึ่งถาดนะครับผม ตั้งใจนะฮะ
ว่าตอนแรกแบบ ทุกคน เดี่ยวจากเขากันอยู่อะ ข้างๆกันอยู่
อันแรกไม่ต้องโดน
พุ่งแล้วอ่ะ
เราน่าจะต้องใช้ลำโพงซิงค์ป่ะ ลำโพงผ่านซิงค์อะ ว่า ได้ใช่ไหมได้ยิน แต่ทุกอย่างได้หมดนะได้หมดนะ